ไปไปไป
กะหรี่เขาซ้อ
พระบิดา ได้เวลาแล้วที่จะประหารไอ้ชีบาข้าพเจ้าขอกุญแจคุก
มาที่โถ เมื่อคืนเจ้าส่งใครมาพ่อเจ้าลูก
ไม่ได้ส่งใครมา
เมื่อคืนมีคนปลอมแล้วปลอมตัวเข้ามาหาพ่อถึงในตำหนัก มาถามถึงเรื่องกุญแจ
พูดไปพูดมา ออกเขมรแล้ว
อย่าให้พ่ออย่าให้พ่อรีบให้พ่อถึงห้องว่อนลวนเลยว่อนลวนเลย
อะไรเนี่ย
เมื่อเมื่อคืนนี้
เล่นลิเกให้กระให้กระชับไวๆจับจับเดี๋ยวผมจะถามปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอบไปเลยนะ
เออ เออ
เออจะได้กระชับพระบิดาข้าไม่ได้ส่งใครมา
เมื่อเมื่อเมื่อคืนมีมีใครไม่รู้มาหาพ่อในตำหนักมันมาทำหากุญแจของไอ้ที่บ้านไม่รู้พ่อบอกว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าพ่อไม่ว่ากุญแจพ่อหายไปขโมยกุญแจพ่อไปแล้ว พ่อบอกฟังมาจากไหนไม่รู้เลยไม่รู้
พระบิดา มันเป็นอะไรไปถามว่ากุญแจอยู่ไหนใครอ่ะ
พ่อ ผมไม่รู้ว่าปู่เจ้าเป็นแขกย่าเจ้าเป็นเขมร เพราะฉะนั้นแล้วมาผู้รีบกล้ามันมาในรู้
รู้เรื่องกันเลยครับเขมรกับราชบุรีคุยกันครับพี่น้อง ลุงลุก
ไม่รู้ว่า บัดนี้ ชีมาจะเป็นยังไงได้ข่าวว่าเจ้าพี่เอ้า
ขอได้ช้าองค์ฝ่าบาท
เกิดอะไรขึ้น
องค์สูงองค์หญิงแพรสยาทรงพระเจริญบัดนี้ชีบาพลาดท่าเสียทีมังลาไม่จับชีบากักขังไว้แล้ว
เจ้าพ่อ
แต่กระหม่อมกระหม่อมไปขโมยกุญแจมาได้แต่ไม่รู้เขาขังอยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ
หญิงรู้
หญิงรู้
เดี๋ยวหญิงพาไป
ทูลเชิญพระเจ้าค่ะ
ไป
มาแล้วครับ ฟ้าหญิงแพรพยาของพ่อลูกของพ่อ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
มีกุญแจใช่ไหม
มี
ห้องขังนี้แหละ
ห้องนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าเสด็จพ่อ
อยู่ในคุกพูดไม่เป็น พวกกูเนี่ยกำลังจะมาช่วยมึงนะเว้ย
ใครมาก็ต้องมาอยู่ที่นี่
ไอ้เติ้ล
ไอ้เวรกูยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
ฮะ
กูอยู่ข้างนอกกันเนี่ย
อ้าวไอ้เวรติดติดจนเคยตัวมึงไม่ได้ติดมานี่ อ้าวพ้นคุกไอ้เวร โอ้ย เปิดประตู แวะโอ้โหแม่เห็นหมดแล้ว จริงๆไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะ องค์หญิง
มีกุญแจใช่ไหม
มีพี่เจ้าค่ะ
งั้นรีบไขเลย
พี่เจ้าค่ะ แก๊กป๊อกแก๊กป๊อกแก๊กคาราบาว
เฮ้ย คาราบาวอะไรวะ
องค์หญิงประตูห้องขังเปิดแล้ว
ไปเร็ว
เชิญองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ชีบา
ชีบา
ท่านหญิง
ชีบา
ท่านหญิงเข้ามาทำไม
เธออยู่ที่นี่จริงๆด้วย ไม่มีเวลาคุยอะไรกันแล้วหญิงมาปล่อยตัวเธอออกจากที่นี่
รีบไปไหนเนี่ย
นี่คุณยิงมาปล่อยตัวชิบาเหรอ
ไปเร็ว
รีบรีบไปไหน
เร็ว
อันอันนี้คุณยิงมาปล่อยตัวชิบาเหรอ
มาปล่อยตัว
นี่คณะสวนรักไม่ใช่กล้วยหอมไอ้เวร
ชีบาเธออยู่ที่นี่ไม่ได้ถ้าหากว่าเธออยู่ที่นี่เสด็จพ่อกับเสด็จพี่ฆ่าเธอแน่นอน
ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปกันแล้ว
อ้าว หนีไปเลย ยังมาพลาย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 หนีเลย
โอ้โห มึงจะพาน้องกูไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ออกสุรินทร์ไอ้นี่ออกใต้เลย
แม่งเอ้ย มึงเล่นลิเกอะไรกันเนี่ย ตั้งแต่ใครเป็นตัวต้นเรื่องวะแม่งเชื้อมากันหมดไอ้พวกดำ
ไอ้ดำ
ทุกวันนี้แม่งเล่นจะเป็นลิเกเขมรอยู่แล้ว
เมื่อกี้มึงออกใต้เลย
ไอ้นี่ ไอ้นี่พูดไปพูดมาออกตายแล้ว
ครับผม
ผีบ้า
มาแล้วตัวจริงมาแล้ว
ไอ้หนุ่มไอ้ตาย
นี่นี่มันเร็วไหม
นี่
นี่ลูกมังที่ทั่วไอ้พวกนี้เลยที่มันจะมาฆ่าพ่อ
ทำไมมึงทำไมแล้วมึงทำไมมึงไม่ควรกูหรอก
มันมาช่วย
มาเลยกูตายมาแล้วช่วยกูตายแล้ว
มันมาช่วยขี่บ้า
มาเลยกูไม่กลัวมันจริงๆแล้ว
มัน ขี่บ้ารอดนะ
ทำไมเราจะตาย
โอ้ยชิบหาย แม่งคนเดียวก็รำคาญพอแล้ว
ไอ้ไอ้ตั้นลิเกมันต้องพูดคนละประโยคให้เขาพูดก่อน
อ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมังสิทูฟังพ่อนะลูก เจ้าจงฆ่าไอ้ชีบ้าคนนี้นะอย่าให้มันหนีรอดไปได้
โอ้ย
นี่
ไอ้เว้นมึงได้วิชาไก่แก้วมาเยอะไป
เอาเนี่ย คนเขมรใช่ไหม เออ เดี๋ยวมึงดูพี่กูคนใต้พี่พูดภาษาใต้ใส่มันที
ปากกระดาว
อะไร
อะไร
กระดาวแปลว่าร้อน
เออ
ป้ากระดาวคุยกับป้ากระดาวร้อน
พอพอพอไอเตโมยิ่งเลยเตโมยิ่งนะพอ
พ่อมึงกลัวกับฉันเลยนะไอ้คุณพลเตโบดิมึงเป็นโจรปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเบื้องนอนกูวันนี้เป็นไงเป็นกันนะวันนี้กูจะฆ่ามึง
มึงหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยใครจะทำอะไรลูกชุบกูไม่ได้
โอ้โห
พ่อสุดยอดสุดยอด ของจริงของแท้
คนอื่นก็พูดไม่เหมือนเท่าไหร่แกโคตรเหมือนเลยเนี่ย
ไอ้เวรมึงจะพูดอย่างนั้นไม่เห็นเหมือนแค่สำเนียงสีผิวก็เหมือน
กูนึกว่าคณะสังเวยมัจจุราช
กูยืนฟัง
กูได้ยืนฟังมานานแล้วกูได้ยืนฟังมานานแล้วมันจะฆ่าหรือ
พอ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 คุยกับแพทยาเลยพอ
ไปมา
แพทยาพอ
กูลืมแล้วล่ะ
ไม่ต้องกลัวเรามีกระแววเรามีกระแวว
เพราะฉะนั้นแล้วนะแพทยาเจ้ากลับไปอยู่กับพ่อเลยเจ้าจะไปกับมันนะลูก เจ้าจะเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อนะ
ไม่ได้รับเสด็จพ่อ
โอ้ย
โอ้โห
สำเนียงชัดเจน ก็บอกไปราชบุรีก็ไปราชบุรี
กูเล่นลิเกไม่ได้
เติ้ลไม่เคยดูลิเกอย่างนี้ใช่ไหมหนู
กู
พูดเล่น
กูเล่นอย่างนี้นะเนี่ย
เล่นไปเถอะไอ้หนูแม่ก็ชอบ
ไม่น่าเชื่อกูต้องมาร้องไห้เพราะอะไรก็ไม่รู้
คนดูไปเถอะ
ไอ้ล้อเลียนเหมือนท่านชัวรี่
ตอนตอนพ่อกูตายกูยังน้ำตาไหลเท่านี้
สู้เขา
สู้เขานี่ดูพ่อมาสู้
แล้วมึงไม่ห่วงพ่อด้วยเนาะ
นี่ฟังพ่อร้อง
วันนี้กูจะฆ่ามึงโอ้ชน
โอ้ย
ไอเวนเอาภาษาไทยเนี่ย
โอ้เนียง
เออเอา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  เอา
วันนี้มาเลยมาเลยเตโมยิน โอ้โห วันนี้มาเลยมาเลยเตโมยินพวกมึงต้องกินพวกมึงต้อง
เขาร้องกันตึง เขาร้องกันตึงมึงร้องอัปสราทำไม
มึงแน่แค่ไหนมึงแน่แค่ไหนร้องมา
อย่านะ
มึงแน่แค่ไหนมึงแน่แค่ไหนร้องมา
เขาร้องกันตึงกันนี้
ร้องต่อมา
ไอ้เติ้ลสู้เขาสู้เขา เฮ้ย
เจ็ดเอ้ยเจ็ด เจ็ดเอ้ยเจ็ด เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดแม่
เฮ้ย
เจ็ดเอ้ยเจ็ด เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดแม่ เจ็ดแม่เจ็ดแม่เจ็ดแม่
เออ
ว่าเจ็ดเอ้ยเจ็ด ว่าเจ็ดเอ้ยเจ็ด ว่าเจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วสิบ ว่าเจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วสิบเจ็ดแปดเก้าแล้วสิบแล้วก็แยกแม่มีทิ้ง
วันนี้กล้วยหอมมาจงศรีขอลาสวัสดีครับ
ไม่เกี่ยว
มึงเล่นกันทีสายจะตีสามแล้ว
พ่อสู้เขาพ่อ
แต่งตัวเหมือนเมียทาซานไว้เติ้ล
โอ้โห แม่มึงจะร้องไหนไอ้พวกลิเกมึงแดกสมุดก่อนเข้าไปเหรอ มึงจะมาร้องอะไรบ้าง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วก้อนหายไปหมดแล้ว
เอ้า
อ้าวเฮ้ จะเลิกแล้วจะไปยุติกัน
ที่มา วันนี้มึงกับกูเป็นไก่เป็นกันนะกูจะมาจอยชีวิตมึงไปแล้ว
ก็มาเลย
มึงต้องได้อยู่
พวกกูไม่กลัวนะพวกกูไม่กลัวก็มาเลย
โอ้โห นี่เฮ้ย พ่อตามมันพ่อสู้มันพ่อตามมัน
No, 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 no.
เอา
โอ้ยด่าพ่อชัด สู้เขา
อย่าเล่นเยอะเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์
เฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ย
หมดเวลาการแสดง
หมดเวลาการแสดงครับเสียงปรบมือด้วย
แล้วนะ